สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ ก็มาพบกับน้องมุนวยคนดีคนเดิมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพามาเล่นเกมยิงปลาค่าย jili นะคะ ทุกคนค่ะเกมนี้ก็ชื่อว่า Fishing All Star นะคะ หรือว่า All Star Fishing นั่นเองนะคะ ใครที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้กันด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไป จะอัปเดตลงให้ทุกวันเลยนะคะพี่ค่ะและสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากลองเล่นลองตาม ก็สามารถไปลองไปตามกันได้เลยนะคะใต้คลิปนี้มีทางเข้าให้อยู่ หรือว่า แอท เอ ที สี่ แปด เข้ามากันได้เลยนะคะ วันนี้ก็พกทุนมาที่ ห้าร้อย บาทนะคะทุกคน เราก็ขออนุญาตเริ่ม bet หนึ่งกันไปเลยนะจ๊ะ เออ ใครที่เป็นมือใหม่อยากเป็นมือโปรแบบน้องนะคะ ก็เราก็มี bonus time สำหรับเกมยิงปลาแจกให้ด้วยนะคะ เป็นเวลาที่ดีที่สุดเลยนะคะ เท่าที่เล่นมานี่คือแบบช่วงเวลานี้คือเลิศเลยนะคะ ทุกคนค่ะบอกเลย เออ เอามาถึงได้ฟีนิกซ์เลยนะทุกคน เอากดเลยครับผม กดไปเลย กดยิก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 กดเข้าไปเลยนะคะทุกคน กดให้มันได้ร้อยหกสิบนะคะ สูงสุดร้อยหกสิบเท่านั้นนะคะ เต็ม max นะคะทุกคน เอามา บินไปจ้ะ บินไปเลย โห บินไปเลย เออ มีอีกไหม โอ้โห มาแค่นี้เองเหรอ แรงมากค่ะคุณน้า โอ้ มาถึงเราก็ได้เลยนะจ๊ะทุกคน สวยงามค่ะ เก็บไป และเราก็เริ่ม bet สองไปเลยค่ะทุกคนค่ะ ใส่ bet สองกันไปเลยนะจ๊ะ เอาเขาเขาได้ปูกันหมดแล้วเรายังไม่ได้เลยทุกคน เออ งงนะเนี่ย มา ขอหน่อยละกันนะ ขอหน่อยละกัน เออ อยากเอาอย่าลอย โอ้โห ยังไม่ทันได้พูดเลย <laughs> ไม่เป็นไรนะคะทุกคนค่ะ เออ มา เหมือนจะเปลี่ยนฉากแล้วเลย เออ มาเปลี่ยนฉากแล้วนะคะทุกคนค่ะ All Star Fishing นั่นเองนะคะทุกคน ใครที่ตามแล้วนะคะ ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ว่าอยากให้เล่นทุนเท่าไหร่อะไรยังไง คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ เดี๋ยวน้องจัดให้เลยนะคะพี่ๆคะอ่ะมา ยิงไปเลยค่ะทุกคนค่ะ เออ ยิงปลาเล็กปลาน้อยรอไปแล้วกัน เออ คูณห้าไปเลยค่ะ รอบนี้สวยๆ สวยๆไปเลยค่ะทุกคน ปลาหมึกเหรอ ต้องเป็นของฉันสิ ไม่ ฉันจะเอาเต่าจ้ะ เธออยากได้ปลาหมึกเธอเอาไปเลยจ้ะ เธออย่ามาแย่งเต่าฉันก็พอ เห็นไหมพอเราไปยิงเต่ามันก็มายิงกับเราอะทุกคน เออไม่เป็นไรเราได้มาสามตัว เออ สี่ห้าตัว เออ เรียบร้อย โอ้โห หมุนอุ้ยปุ้ยอายะหมดเลยนะคะทุกคน เออ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น หนึ่งพันสองร้อย แล้วนะ กำไรของเราก็เยอะอยู่นะทุกคน ใครที่อยากต่อ อยากตอมวะ อยากตามนะคะ ก็สามารถไปลองไปตามกันได้นะจ๊ะ ใต้คลิปนี้มีทางเข้าให้อยู่หรือว่า แอท เอ ที สี่ แปด เข้ามากันได้เลยนะคะทุกคน เออ ฝากครั้งแรกแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ทั้งครั้งต่อไปไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำยอดเทิร์นนะจ๊ะ หนึ่ง บาทก็สามารถฝากได้ และเราก็ยังมี bonus time สำหรับเกมยิงปลาแจกให้ด้วยนะคะ ใครที่เป็นมือใหม่อยากเป็นมือโปรนะคะ ต้องรีบตามแล้วนะคะ bonus time เป็นเวลาที่ดีที่สุดเลยนะคะ เราคัดสรรมาให้อย่างดีนะคะทุกคน เอามาเราก็ได้กำไรเราขึ้น bet สี่ไปแล้วนะทุกคนตอนนี้ ค่อยๆขยับ bet ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนค่ะ ดูจังหวะแล้วก็ลุยได้เลยนะคะ ขยับเบ็ดไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูจังหวะมันด้วยนะจ๊ะ เออ ยิงไปจ้ะ เต่างอยจ๋าขอหน่อยนะ เต่าเอ้ย เต่า อู้อยากได้เต่างอยอ่ะ อู้ตอนนี้เหลือสี่ร้อยทุกคน จะรอดหรือเปล่า จะรอดหรือเปล่า จะรอดไหมเนี่ย แรงมากนะถ้าไม่รอดอะ อายคนอายเขาหมด เออ มาจ้าคูณห้าไปเลยรอบนี้สวยงาม เออ เรียบร้อยค่ะ ห้าร้อย ห้าร้อย เป็นไงล่ะ เออ ต้องดูจังหวะมันดีๆนะคะทุกคนค่ะ ต้องดูจังหวะดีๆเลยนะ มา ขอฟินิกซ์อีกสักรอบไหม เออ ขอฟินิกซ์อีกสักรอบแล้วกันเนาะ อุ๊ย เพื่อนเราได้ไปแล้วทุกคน เราขอบ้าง เราขอบ้าง ขอหน่อยได้ไหม ขอหน่อยได้ไหม ใครอยากตามรีบตามเลยนะคะ ใต้คลิปนี้มีทางเข้าให้อยู่หรือว่า แอท เอ ที สี่แปด เข้ามากันได้เลยนะคะ อ่ะเรียบร้อยทุกคน เออ กดไปเลยค่ะทุกคนค่ะ กดให้มันไปถึงร้อยหกสิบ กดไปเรื่อยๆ กด กดจนอย่า อย่าหยุด กดจนกว่ามันจะหมด เออ นั่นแหละ เรียบร้อยค่ะทุกคนค่ะ เบ็ดสี่เลยนะ รอบนี้อะ เบ็ดสี่เลยนะ ใครที่อยากลองเล่นลองตามรีบตามได้เลยนะคะ ใต้คลิปนี้มีทางเข้าให้อยู่นะจ๊ะ หรือว่า แอท เอ ที สี่แปด เข้ามากันได้เลยนะคะทุกคน โอ้โห รอบนี้สวยงามครับผม เก็บไป หนึ่งพันแปดร้อย นะคะทุกคนค่ะ สวยงามเลยนะคะ รอบนี้ เออ อีกสักนิดไหม อีกสักนิดหรือว่าพอแค่นี้ดี พอแค่นี้ดีกว่านะคะทุกคนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะจ๊ะ